พามาดูหน้าลีการ์เด้น ตอนนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสงกรานต์อยู่นะคะ โอ้โห นี่คือหน้าลีการ์เด้นที่เคยคึกคักแบบบูมมาก ด้านซ้ายมือจะเป็นพาหุรัดนะคะ คือแบบ มืดมาก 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 นี่คือวันสงกรานต์ของหาดใหญ่นะคะ หน้าลีการ์เด้นนะคะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะตอนนี้นะ อันนี้คือแสงสว่างจากโรงแรมเซ็นทรานะคะ ข้างหน้าคือเดอะรีเจนต์นะ เอ่อ โรงแรมเดอะรีเจนซี่นะคะ ข้างหน้านะ มันเงียบจนน่ากลัวค่ะ เมืองหาดใหญ่นะตอนนี้นะ นี่ยังไม่สี่ทุ่มนะคะ อืม สวัสดีค่ะ